สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาพ่อตาหมื่นแสนล้าน 5 ล้าน มาเอาแนวทางนำลาว แต่ว่าบ่ถ่ายหน้าลาวเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายแต่เสียงเด้อ เอาแต่เสียงก็พอละ ไปติดตามค่ะ เดี๋ยวนี้มาแล้ว มาเฮียนลาวแล้ว
เอาไปนำ
เรียกมันหลายสูตร เอาสูตรได้ไหน
เอาสูตรที่มันเก่งดีๆ นะพ่อ
มันก็สูตรอยู่ส่วนนี้จะไปเอกเลย
เอาสูตรเบิ่งแรงล่ะว่า
นี่
ครับ
ว่ามันมีสูตรเก่าเด้ ใหม่ไปเลยเด้
โอ้ มันใหม่ไปเรื่อยเด้ติ
อีหล่าในว่า โอ้ย มาอยู่นำบนให้ออกแน่ปะนะ ข้อยก็ยืมมันเจ้า 32 งวดปะนะ ไปสู้ข้อยยักเทื่อในเปียงปะนะ
โอ้
เจ้าว่าข้อยจะมีสองงวด
ครับ ครับ ครับ
32 งวด มันว่า เจ้าอย่าเอาเจ้าผู้อื่นไปออกเลยว่าซั่น ให้ข้อยไปนำหมู่อยู่แค่นี้ปะนะ
อืม
ก็เรียกว่าสิให้ซั่นแหละ บนล่างพอดีหมอนี่ก็ได้
บ่ต้องเอารูปเราได้ไหมไก่ เอาแต่เสียงเรา
บักอันนี้มันเจอมา มันก็โพดไปแล้ว บักสี่งวดนี่ บัก 60 งวดนี่ บัก 70 กว่างวดบ่ทันให้ซื้อ แต่มันบ่ซื้อเลย บัก 70 กว่างวดให้ ทดสอบ
ครับ
ทดสอบเนาะ นี่ก็คือเก่ามันนั่นล่ะ มันก็บ่หนีไปไส มันสรุปแล้วก็สิกันกล่องมันก็ดี บอกหน่วย 10 ร้อยพร้อมกันเนี่ย
ครับ ครับ
หลักหน่วยหลักสิบร้อยคือเก่า
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยด้วย
คือต้องหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบบ่แม่นบ่งั้น
แม่น
นาน
มันซื้อบ่ได้
นาน
เขาเจ้าบ่ให้
มันถืกเลขดังนี่พ่อ
เอาอันนี้ออกมาก่อน
นี่ยาสูบ
โอ้ ยาสูบออกมาทั้งที่
ยาสูบ
ก็คือว่าเขากินยา
โอ้ <laughs> เอาไว้ได้
ไปยัง
บอกคือคนนั้นว่าสิบร้อย
เอามาหา
มาเอาลูกสาวมาฝากไว้นี่ล่ะ นี่นี่ก็จะ
เอา
วันนี้ก็สิบอกหลักหน่วยหลักสิบพร้อมเนาะ มันคือโพดใช่เหรอ ได้มาได้ใส่เขาว่า
เอา หนึ่ง สอง สาม
ยกเขียนให้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พ่อค่ะ
อันนี้พ่อใหญ่ตาสุกเด้ออย่ามาจับกันเด้อล่ะ
เออ
บ่ได้ไปซื้อหวย ได้ซื้อรัฐบาลเนี่ย ให้ไปรัฐบาล
ซื้อแต่ ใบลอตเตอรี่นี่ติ
ซื้อแต่
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ
อีพ่อเราซื้อบ่เป็นดอก เราเฮ็ด
รัฐบาลก็ได้ อย่าว่าผู้ข้าบอกไป อันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ นี่บอกให้ไปซื้อนำลอตเตอรี่
ครับ ครับ แนวทาง
เลขท้ายสองตัว สามตัว เลขท้ายเลขสองตัว
เลขหน้า เลข
ล่าง เลขหยังให้ไปซื้อเอา บ่ไปเล่นหวยบ้านผู้อื่น
ครับ
อย่าว่าผู้ข้าเด้อ อย่าว่าให้ผู้ข้า
ครับ ครับ
อันนี้บ่ได้แนะนำให้การพนันสำหรับคนที่มักเล่น
ครับ ถูกต้องครับพี่พ่อครับ
เข้าใจแค่นั้นบ่ได้ว่า
ลอตเตอรี่รัฐบาลโลด
ซื้อของรัฐบาล รัฐบาลเรียนมาเนาะก็ได้ซื้อก็ได้
<laughs>
กันรัฐบาลมีผู้ใดไปซื้อ ถ้าไปซื้อแล้วก็ยังมาเครียดให้กันนี่ล่ะ
รัฐบาลเป็นผู้เฮ็ดเนาะอีพ่อ เอา
ก็อย่าไปล็อกเลย ขอให้ผู้ขาดอยู่นะ
ครับ บาดนี้ก็ขอแนวทางจากอีพ่อแล้ว ให้อีพ่อเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งดูบาดนี้
เพิ่นล็อกไว้แนวแล้ว <laughs> มันบ่หนีจากเลย ล็อกไปโลด
โอ้ย พ่อนี่
ล็อกโลดบ่ยาก
ครับ บ่มีย้านเนาะครับ
บ่ยาก ครับ ล็อกไปได้ก็ถือคือเก่า
ล็อกไปใส่ก็ถือคือเก่า
เฮ็ดจังได๋ก็ถือเนาะ
เฮ็ดจังได๋ก็ถือ นอนสิเลยกาเงิน เห็นบ่ ซื้อเลขแล้วไปนั่งกินเหล้า จังเมียบ้านเด้อ เอาเงินเมียพร้อมยังบอก อันนี้คือกันล่ะ อันนี้คือเก่า อันนี้เอาสูตรน้อยให้เด้ บ่สูตรใหญ่เด้
มาเอาสูตรที่มันถืกเด้อพ่อ
ก็ถือคือเก่าล่ะ
บ่ใหม่เลยบ่นี่
ถือคือเก่า สูตรใหม่ให้ บ่แล้วฝันเราให้ออกไปนำหมู่นี้ 30 40 งวด แน่นอนบ่หลาย มันมีหลายสูตร บัก 60 งวดนี่ก็จะมาคือกัน แต่ว่าก็จะรู้แล้วก็จะให้คือเก่า เรียกมา มาด้วยกันก็จะเขียนให้
โอ้ เอาเขียนให้หมดสูตรโลดพ่อ
เอาสูตรวังหันเด้อพ่อ
ฮะ
เอาสูตรที่ให้วังหันมันเข้า
ว่าสูตรวังหันติ
จ้า สูตร
มันเข้า อันนี้มันเอายากเด้ งวดวังหันติ
งวดที่พ่อให้งวดวังหันแหม
ก็คือเก่าเนี่ย
จ้า
งวดที่วังหันถืกเจี๊ยะ
จ้า จ้า
ที่บอก 861 ว่าหัน
จ้า
อันนี้บ่แม่นสูตรเก่าเด้อ เป็นสูตรใหม่เด้อบัดนี้ 861 ให้ไปว่าหัน มันถืกคักถืกแน่ใด เอาสูตรใหม่ให้ซะ
เอ้า มันถืกคักโพดบ่พ่อ
ถืกโพดถืกเหลือ เอาสูตรใหม่ เลข 861 ออกมาเนาะ นี่ โอ้ยเนาะ นี่เด้ ให้ไปหันเนาะ นี่เด้ ให้ไปหัน 71 นี่บ่
17 บ่พ่อ
92 นี่ 0.3
จ้ะ
บัดนี้บ่มันถูกเก่านี่ 0.3 บ่ เห็นบ่ ให้ไปว่าหั่น คือเก่าบ่นี่ ที่จุดให้แม่นหมดแม่นบ่
ครับ เอาให้พ่อเขียน เขียนให้โลดพ่อ
บัดนี้บ่ 0.3 เด้ บัดนี้เป็นสูตรใหม่เด้บัดนี้ อันสูตรพวกนี้มันเข้า 45 งวดแล้วล่ะ
โอ้ ครับ ครับ
อันนี้สูตรใหม่ให้
สูตรนี้เข้าจักงวดนี่พ่อบัด
สูตรเนี่ยมันเข้า 32 งวดแล้ว เป็นร้อยๆ ก็แค่งวดเดียว
โอ้ ครับ
เป็นร้อยๆ มาก็ต่ำสูตรคือเก่าล่ะ
จ้า
ครับ จ้า ครับ
มันสิเป็นหลักหยังมาก็บ่ย้านมันดอก
ครับ เอาเชิญนี่พ่อโลด เขียนโลดนี่พ่อ
ตัวใหญ่ๆ เด้อพ่อ
เขียนตัวใหญ่ๆ โลด เพิ่นยังเห็นนำ
อันนี้สูตรนี้เข้า 32 งวดแล้ว เป็นร้อยๆ ก็เทียบแล้ว ที่วงไว้เป็นหลักอยู่เด้อ มันมี มันก็หน่อยเถอะ มันจะซื้อง่ายเถอะ
<laughs> ตัวแห้งดี
เอ้ยมันก็ง่ายปานนั้นแล้วบาดนี้
ล้อมคอกไว้แน่นๆเลิศ
โอ้
นี่อันนี้ลักมัน
โอ้ยพอล้อมคอกหลักไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
นี่ละมันสิออก
นี่เลขหลัก
ไปหาซื้อเอาลอตเตอรี่
มี5มี6มี1มี2มี3
อันนี้ลักมัน
ค่ะหลักมัน
เดี๋ยวจะหาคู่ให้
จ้า
เดี๋ยวจะจุดจะได้สิมาบ่มา ฟังให้ดีๆเลขไม่มาด้วยกันนี่บ่จะได้บ่ ไม่มาด้วยกันจะไปซื้อ เนี่ยเป็นคักอยู่เด้บัดนี้อันนี้ไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อนะ ตัวได้ที่มาสิบอก ไม่ใช่ได้บอก
จ้า
เขียนในตัวนี้เจ้าที่ไปซื้อใส่พะนะ แต่บ่จุดให้แม่นบ่
จ้า
แม่น
แม่นอยู่พอ
เจ้าที่ไปซื้อใส่พะนะเอ้า มันเป็นจังซี่พะนะเดี๋ยวสิจุดมันสิมาเอาสอจำมึงมาโลด
เอาอีพอจำ จุด
ตั้งเป็นจังเลย
จุดตัวเด่นเด่นเด้อพอเอาคักๆเลยพอ
จุด3จุด6จุด2
อ้าวมันก็หน่อยแท้ เท่านี้ได้บ่นี่ ซื้อหน่อยเงินนี่ซื้อหน่อยตัว เอาซุ่มกูจุดก็บ่จุดปะนะ เรียกตัวบ่จุดนี่ หมายความว่าเรียกทิมละ
ซุ่มบ่จุดนี่ทิ่มเลยแม่นบ่พอ
ทิมบ่ออก158บ่ออก
158 บ่
158
บ่ออก
ค่ะ
แต่ว่ากี่ร้อยกว่านี้ก็ได้ อย่าไปประมาทเด้อเลข10ตัวนี้มีคุณภาพหมดทุกตัวเลย เฮาได้ซื้อได้บาดนี้เนาะเนี่ย
อืม
เอา
เฮาได้เรียน60 64 67 69ฟังหมดนี่
เอออีพอจับคู่ลงไปโลดพอ
มึงจะได้ตัวนึงแล้วนี่
6061บ่พอ
64
64
โอเลขสี่เจ้าคือรีบแต่พอ
เอาไปสั่งเฮ็ดประมาณซะ
โอ้จ้าจ้าจ้านั่น
67 69
อีพอศูนย์มันคือบ่จอดว่าซั่นเขาว่า
คือตัวซี่แถวสั่นพอ
<laughs>
เฮ็ดศูนย์ให้มันจอดเนี่ยพอ
เออนั่น
ระวังให้มันดีตัวนี้ ระวังสองจุดเด้อเจ้า
โอ้สองจุดนี่มีหกมีสองจุดโอ้สามก็มีสองจุดครับ
ระวังมันดี ระวังมันดี60 64 7 68อันนี้ บ่คือหมู่เด้เพิ่น มันก็แม่นล่ะ บ่ให้ซื้อกลับงวดนี้ ซื้อตรงไปโลด
ตรงเลยบ่
บ่ต้องซื้อกลับหัวมันเสียเปรียบ
เสียเงินหลายบ่พอ
เสียเงินหลาย 02 จะดอกเอาก็ซื้อกระซ้ำมันเขียนลงไปแล้ว 02 30 34อ่ะเล่น3อยู่ มันสิไปใส่ด้วยนี่ มันล็อกรถบ่ย่าน นี่คือเก่าเลย0479นี่ 30 20 34 37ใช่บ่39บ่ 30 34 30 34 37มันบ่หนีมันบ่ไปไสเลยนี่มันบ่หลายดอกเด็กไม่ไปย่าน
39มันบ่พอ
กันหกมากอะ เอาแล้วเนาะ
เอาแล้วพอหกเอาแล้วเอาสองคือมีพอ20มีตัวเดียวบ่
เอาก็มีตัวนี้ตัว สองศูนย์มีตัวเดียว มาตัวเดียวกูรู้นะหมอนี่เป็นจะสร้าง72นี่
อืม
ตัวว่าจะบอก72มันออกแล้วก็ซื้อก็ได้
อืม โอ้20กับ72นี่มันมีตัวเดียวอย่างละตัว
1 2 3 4 5 6 7 8ได้มี10ตัว
อืม
มึงสิหนีไปไสอยู่เนี่ย ถามเนี่ยไปมึงไปรอด
เอาหลักหน่วยหลักสิบมาให้อีกพ่อบัดนี้ หลักหน่วยหลักสิบเอาตัวพอ
เอาอยู่บ่
หลักหน่วยหลักสิบ
ซุมนี้ซื้อบ่ต้องกลับเด้อ
บ่ต้องกลับบ่
ครับ
บ่ต้องกลับกลับหน่อย
อืม
ซื้อตรงเลยบ่ต้องกลับ
กลับกันทุนไว้บ่พอ
ซื้อตัวกลับซื้อนี่ซื้อตัวนี้ซื้อตัวหลาย บ่หลายตัวเลยมีตัวนี้มึงสิหนีไปไสถามมันเนี่ย นี่หลัก เลขออกอยู่นี่ ออกอยู่หลักมันมึงสิหนีไปไสตัวนี้
อืม
สี่เหลี่ยมมันบ่พอ
นี่หลักก็กัน
อยู่ในขอกอยู่ในขอก
จ้า
อยู่ในของหนีบ่ได้
ล้อมคอกไว้แล้ว
แม่นล็อกก็มาคือเขาเอาโซ่ขันก็มาเอาเฮลิคอปเตอร์ขันก็มา หลักมันก็เอิ้นหลักก็ใจ
ครับ
มันอยู่ในหลักนี่ ผู้ใดมีปัญญาเชื่ออยู่หลักนี่
ครับอีพ่อบัดนี้เขียนหลักหน่วยหลักสิบให้ดูบัดนี้ซุ่มใดมันสิมาหลักหน่วยอันใดสิมาหลักสิบครับ
นี่ เอาหมดเลยเนาะเรื่องบ่ได้เสียง
เอาใส่หน้าเดียวกันนี่เด้อพ่อเด้อ เบิ่งเด้อแม่นวล
แล้วสีม่วงนี่เนาะ
นี่เด้อจ้ะเบิ่งเอาเด้อ
ได้
ของ พ่อตาพ่อใหญ่ตาสุกนี่แหละ หมดทุกตัว
หลักหน่วยหลักสิบ
อืมอืม
โอ้เอาหมดเสียงจับ
นี่แล้วล้อมคอก
อย่าไปเชื่อเลย
ล้อมคอกไว้แน่นแล้ว
เรียกไปก็ต่างอย่าไปหาเสียมัน อันเสียเรียกเขาถือรวยเงินนะ บอกได้ตลอด เมื่อได้ก็ถือเมื่อหน้าก็บอกอีกตลอด
ไหนพอเราเขียนเพิ่มให้อีก
แล้วเรื่องสิบเนาะ
ครับ
โอ้มันนี่คือของว่าแต่เสียงเขาเถอะ
เอาตามคำเรียกร้อง
เอาหลักสิบเนาะหลักสิบก็เนาะ
เอาตามคำเรียกร้องของ
ครับ
FC
หลักสิบ แต่ว่าถือไม่หนีบหำแล้ววะ
หลักสิบมันบ่พอวันหลัก
670 3หลักหน่วยได้บ่นี่ มันก็ขับรถเนาะ
โอ้ยพอเขียนละเอียดดีงวน
หลักหน่วย47029
47029ครับ
จักสิว่าจังไดล่ะบอกคักกว่านี้
ร้อยบาทนี่พอ
เจ้าก็ซื้อมันก็เข้าอยู่นี่ล่ะเห็นบ่นี่
ครับ
ซื้อลงมานี่
ค่ะ
เข้าอยู่นี่นี่
มันอยู่ในหันเนาะครับ
อันนี้พอไอ้เขียนไว้แล้วเนาะ
นี่นี่ นี่ซื้ออยู่นี่
จับคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะพอเนาะ
นั่นเด้เจ้าก็ซื้อน้ำนี่นี่
จ้าจ้า
ซื้อน้ำมัน
ยังหลักร้อยได้พอบัดเอาบ่หลักร้อย
นักร้อย มันก็เอาหมดจ้ะ
เอาตัวหาเที่ยวเพิ่นอยากจับใส่กันครับ
เอาหลักร้อยอีกที
หลักร้อยมีอยู่บ่ครับ
มี ที่บอกเลยว่าหลักร้อยบ่
ครับ
หลักร้อย โอ้ยเอาคักตรงนี้เนาะ 73862
7 3 8
หน่อยมันคือคนหน่อย
แม่นตัวคือกดหน่อยเนี่ย
มาคนหน่อยเนาะ
7 3 8 6 2อันนี้ซุ่มนี่สิมาหลักร้อยอันบ่หันมา
อันนี้หลักร้อย หลักสิบ หลักสิบอันนี้หลักหน่วยเนาะหลักสิบหลักร้อยพี่เด้อ
ครับ
เข้าใจว่าหลักร้อยพี่เด้อ
ค่ะค่ะ
ว่างั้นเป็นหัวหลักแสนเรียกเขา
อืม
757เป็นหลักแสนเนี่ย
อืม
จ้า
หมดให้ว่าเป็นหลักแสนเขาถ้าไม่ไปซื้อลอตเตอรี่มันยังบ่มีดอกไปหาไปเบิ่งแล้วมันเรียกมันไปจังหวัดได้ก็ไม่รู้
ครับ วัด
เมื่อนี้กันเด้นี่ ไปหาซื้อแม่นี่เอาที่นี่เป็นไปหาซื้อลอตเตอรี่กันมีซื้อนี่พยายามซื้อซื้อนี่ให้มันได้
เอาถอดรหัสเขียนออกมา หลักมันบัดเขียน
เขียนเท่านี้แหละมีเด้
พอเราเขียนให้แล้วเดี๋ยวเขียนใหม่บัด
มีเท่านี้เด้ หมดเท่านี้เด้
เขียนไหมอ่ะ
เขียนเพิ่มให้ก่อนบัด
มีเท่านี้
เอาเพิ่มเนาะ ผู้เขียนเป็น
จึงก็ล่ะ
เอาสิเขียนหมอ
มาสิเขียน
แต่มาหาทุกวันจะบอกเลยสัญญาไว้ก่อนก็ได้
เอาคือบ่เห็น
เลข
5 6 1
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
2 3
นะ
เขียนใต้นี่แล้วเป็นหยัง
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เออเนี่ยเขียนใต้นี่ มันสิได้เห็นเออ
บ่
มาเรียกมาจึงเบิ่งจึกกักเลยเขียนให้
ล้อมคอกไว้นี่เนาะ
ล้อมคอก เอา มีเท่านั้นไหม ว่าหลายเดียว มาให้ซื้อถือโอ้ยคนซื้อเป็นแสนต้องถือเนาะ
5 6 1
2 3
ปันกัน
2 3
6มี2จุด
บ่แม่นจุดหนึ่งบ่
บ่
6 2 จุด 6กับ3มาแห้ง
6 2 จุด 3 2จุด
สองจุดไม้แห้ง
2จุด
7ก็มาแห้งเลยเด้อ37นี่ซื้อไว้แน่
3ก็มี2จุดเนาะ
แต่ว่าทั้งคนบ่จุด
สองมีหนึ่งจุด สองมีหนึ่งจุด
สองมีหนึ่งจุด
2มี 1 จุด
ตัวสำคัญมัน
ลองข้อก้อนบัน
ล้อมคอกไว้มันสิเลียนหนี
37
เอาล้อมคอกไว้
บานนี้ไล่ลงมาบาน
ซื้อทีเดียว 37 กิโลก็ได้งวดนี้
บัดนี้0 4 7 8 9เนาะ0 4 7 8 9 เลขไม่มานำกัน
ตัวใดบ่จุด ตัวใดบ่จุดแสดงว่าบ่สนมันหรอก
จุดศูนย์
จุด0
จุดสี่
สี่
จุด4
จุดเจ็ด
จุดเจ็ด
จุด7
จุดเก้า
แปดบ่จุด
จุดเก้า
จุด9
ตามแปดไปหนึ่งก็ผ่า อย่ากี่ร้อยเท่านั้น
ไม่มาด้วยกัน
<laughs> แต่ว่ามันจะมานำกันบ่
ไม่
ห้ามบ่ให้มานำกันพ่อใหญ่บ่ให้มานำกันมันจะมาอยู่บ่
มา ด้วยกัน
ห้ามอยู่ในคอกระวังนะอยู่ในคอก
อันนี้
หลัก
หลัก
อันนี้หลัก นะครับบ่
หลัก
ก็นี่เด้
จับคู่บัดนี้
จับคู่ไปนี่
นี่
หกศูนย์
6 0
ก็นี่เด้หลักมันเบิ่งนี่เฮ็ดให้นี่
0 6 4
หลักมัน
6 7
คือเข้ากันคักแท้กับผู้ผาแดง
แม่น
คือผู้ใดเอาน้อง
ตัวเดียวกันเลย
เก้า
ไปออก
เขา
บ่แม่นเราล่ำเรามาล่ำเอาอยู่วัด
6
ที่มื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดเราบ่
9
งวดนี้บ่
เฮ็ดดิเราล่ำเอา
งวดนี้บ่
งวดนี้ตั้งแต่มื้อก่อนมื้อหนึ่งพุ่น
คือจังซี่อยู่บ่
เบิดทุโตเลยนี่
2 0
ว้าย
เข้ากันเพียบเลย
ที่
แม่น
เฮาก็บ่ได้เรียกผู้ใดมาออกเด้อ
3 0
โอ้ยบ่แล้วเนาะเลข
บ่เฮาอยู่ที่เฮียนบ่ได้ไปหา
ตาท่องสุข
3
ฟังผู้ใดล่ำเด้
บ่ได้ว่าเจ้าแต่ว่ามันคือกันซื่อคือ
เห็นหมอมาบอกเรื่องพานแล้วว่ามื้อนั้นเนาะ
สิเป็นตะเข้าคักแต่ซั่นนี้
3 7
บอกเรื่องพานโอ้ยไปบอกเด็กคนนี้มันบอกบ่ถูกเรามาละล่ำน้ำหดหัวกัน บอกเรื่องพานว่าอย่าไปซื้อ
3
เจ็ด
มัน
9
สอง เจ็ดสอง
เลขไก่มันพัง
เอา 72 ก็มีบ่
72 เออเอา72ลงมาไว้ใต้
ออกเรียน
เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ
นั่นแหละ
นี่เก็บตัวมันออกแล้วบ่แม่นบ่
ออกแล้ว
ออก
72
แต่ว่า
แล้วออกอีก
อี
ก็เอาไว้
ก็ได้เด้
พ่อเขียนไว้เด้
นั่นแหละออกแล้วออกอีกเห็นว่าเก็ดหนึ่งออกแล้วออกอีก มันออกได้เด้
อันนี้ก็
ตัวสำคัญ
เขียนวันที่ไว้แน่บัด
อันนี้เลข8 บ่พ่อ
เลขแปด
เลข8อีพ่อคือปากกว้าง
แปดมัน ก้นมันน้อยมันก้นใหญ่
คือ
อันนี้เลขสี่นี่
เรื่องอะไรก็มันก้นใหญ่ๆ
คนบ่หวานบ่พอ
ก้นบอกว่ามันรีบ
<laughs> ตะบัวว่ามานั่งตะบัว
เลข 4
รีบ
เลข0
เลขเก้า
เรียกว่าหลายตัวซื้อรถเห็นซ้ำนี่ล่ะ
เลข9
ออกมาถึงเปี้ยมันกินดีไปใส่เดี๋ยวนี้
เจียดหัวมันเข้าอยู่ในเลขเก้า มันเป็นแนวไหมเขาที่ว่าหัวอย่างนอกว่า
ออกมามัน บอกถือคักถือนี่
โอ้ยเนาะ เลข9เด้อตัวนี้โอ้ยเนาะเป็นแนวใดเนาะมัน
ว่าอย่างดอก
อาจารย์ต้องเนี่ยสิบอกได้พอหางวดบ่เนาะเลขขึ้นว่าอยู่
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้อ
เฮาบอกได้ตลอดปีเด้อตลอดชาติ
เขียนวันที่บัดนี้
3 วันที่
ออกตลอดปีตลอดงวดใหม่ว่าตัวใหม่
16 บ่
16
มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
เดือน 7 64
จำไว้
เดี๋ยวอีฝ้าวเด้อหา
ออกมาแล้วจะมันโอ้ยพอจะเม็ดถือคักเนาะเพื่อน นี่คือกันนะคือคักที่ได้นี่ก็ได้ ไม่ว่าเล่น
เน้นตัวใดพอ
ฮะ
เน้นตัวใด
เน้น7กับ3เลยฮะ
อีฝ้าวเด้อ
ต้อง3 7ชื่อให้แน่
นี่ตัวเน้นเนาะ
3 7 เนี่ย 3กับ7ชื่อแม่นชื่อเดียวนะ
เอาสีแดงมาจุดเพิ่นจังสีบ่ตาลาย นี่เนาะ
3 7จังซี่
นี่
ตัวเน้น
ตัวเน้น
เฮามัก3กับ6เนี่ยมือเรียกหน่อย
โอ้มัก3กับ 6ที่พอ
อีพอมากตัวใดคักก็โมพอ
มัก 3 เลขเด่น3กับ6มี6 กับ 3ซื้อใส่กันรถมี6ติด
มัก 3กับ6 โอ้ซื้อใส่กันโลว่าสั่น3กับ6เราว่าเขียนลงไปนะ
36
3กับ6นี่ซื้อใส่กันโลว่าสั่นเราว่า
เขียนลงไว้ก้นก็ได้
มักแห้ง 36 37นี่แหละ
ไว้ไทย
เรามัก36มันสิบ่หลายตืม
บ่เป็นหยัง
หมอจะไปเอาอะไรเพราะเอาหรอก
บ่เอาละ
มันก็ไปปานนั้นแหละ
มันสิหลาย
เฮามัก3กับ6ตัวเรียนเข้าใจบ่ ต้องซื้อ 3 7 6มี 6ติดซื้อรถ
อ่ะแม่กายทายก่อน เอาทายก่อนเนอะ
มี6 ติด6 4จังซี่ซื้อ6หยังแน่อยู่หั่นไปเบิ่งเอาโลด
ทายทีละคน
ซื้อเอา มันสิหลายตัวเพิ่นสิงง
ขอบคุณค่ะ
คันหลายตัวแล้วมันสิงงตัว
เดี๋ยวบัดนี้ให้ข่อยเว้ากันเด้อบัดนี้
เอากับพ่อใหญ่เด้อ
เนี่ยมันเบิ่งเอา
เราแต่ละคน
นี่แหละ อาจารย์แม่นรู้จักอยู่บ่อาจารย์500,000 500,000 ล้าน
อาจารย์ 500,000
เรียกมันมาด้วยกันนี่ที่เงือดแห้ง
ตั้งไว้นำกันนี่แหละ
เงือดแห้งเรียกบ่มาด้วยกันนี่แหละ
เว้าโลด
นี่หลักมันตัวสำคัญมากอันนี้ก็เรียกว่าหลักเลขจะออกงวดนี่แหละนี่หลักมันออกอยู่นี่ละเลข
ครับ
มันจะออกอยู่นี่แน่ๆล่ะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็สรุปเนาะครับสรุปตัวเลขที่คุณตาล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าประกัน 500,000 ล้านคุณมัน
เล่าเขียนให้ครับ
500,000 ล้าน
พ่อตาทองสุขเล่าเขียนให้บัดนี้ก็เลยมา
นี่เป็นเลขหลัก
ถอดรหัสออกมาให้มันชัดๆน้อยหนึ่งครับที่อยู่ขวามือนี่ครับ
อันนี้หนีบ่พ้น
ครับที่อยู่ขวามือ
ไปยังไงก็หนีบ่พ้นเลขจดให้หลักมัน
เบิ้งคอกแรกครับคอกแรกนี่มี5มี6มี1มี2มี3ครับ
ตัวเลขบ่จุดแสดงว่าเลขที่โดย
คอกนี้เราจุดให้6นี่2จุดเนาะพอเนาะ3กับ2จุด1ก็มีจุดหนึ่งเป็นยังอีพอเราจึงจุด2จุด เพราะว่า มันสำคัญมันสิออกตัวนี้บ่ คือพอมากหลายมันบ่พอ
มักแห้ง
เรามัก3กับ6แล้วว่า3กับ6ไม่แห้งครับพี่น้องงวดนี้
หาครูใส่ครูมันก็เฮ็ดให้เราเด้
หาครูใส่เอาว่าซั่นเราว่าแต่ว่าเราก็เฮ็ดครูไว้ให้แล้ว
ครูมันจุดให้
บัดนี้มาคอกทางขวามือครับคอกยาวๆนี่ครับ
เลขไม่มาด้วยกัน
คอกยาวๆมันมี0มี4มี7มี8มี9ครับ คอกทางด้านขวามือนี่ ต้องจับคู่กับคอกที่อยู่ด้านซ้ายมือครับพี่น้องครับ ต้องจับคู่กับคอกซ้ายมือ จับคู่แต่เราก็จับให้แล้วเด้อครับ พี่น้องนั่น เลขหลักเห็นบ่พี่น้องเห็นเลขหลักบ่หลักหน่วยหลักสิบทั้งเทิง
บอกไป
หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยที่เราเขียนเรียงลงมาครับ บัดนี้อีพอเราจับคู่ให้แล้วครับ จับคู่ให้อยู่ทางใต้นี่แหละครับ เห็นบ่60 64 67 69ครับ แล้วก็มี20 30 34 37 39แถมมา72ครับ ที่จริง72มันก็ออกไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันออกได้ครับ
เห็นว่าเก็ดนิ้ว
ครับ
ออกก็
ก็คิดว่าพี่น้องคือที่พอเข้าใจเนาะครับจังไดพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้ครับย่ำพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อครับ
เอา คลิปนี้ก็สิจบลงว่าเพียงแค่นี้แหละค่ะ มื้อนี้วันที่ 5วันที่ 5กรกฎาคมบ่ พี่น้อง FC คันมาคันชอบเก่าเด้อจ้าเด้อของพ่อตาทองสุข พันพันหมื่นล้านพุ่นละ500ล้านพุ่นละ คันนั่นก็กดไลค์กดแชร์ให้กายพารวยเด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ คลิปใหม่ๆดังๆ เลขดีๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้อง นำได้จ้ะ คลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ